วัสดีครับทุกคนที่นี้ผมจะมาแนะนำตัวละครตัวหนึ่งแบบลิงลิงฉบับงบน้อย โดยมีคอนเซปต์ง่ายๆว่างบน้อยก็เล่นได้ ลิงก็เล่นดี แต่ต้องบอกก่อนคลิปนี้ไม่ใช่ full guide นะครับ หากใครต้องการข้อมูลแบบละเอียดที่ของผมอาจจะไม่ตอบโจทย์ โดยคลิปนี้จะเป็นตัวละครจากเกม Honkai Star Rail Hysilens ครับ สำหรับรีลิกผมแนะนำเซต Prisoner ครับ เซตนี้ง่ายๆเลยครับ ทุกครั้งที่มอนโดนแปะ DoT จะทำให้ผู้สวมใส่ทำ damage เพิกเฉย def ได้ ซึ่ง Hysilens เป็นตัว damage ในทีม DoT อยู่แล้ว ฉะนั้นเซตนี้เลยตรงสายที่สุด ส่วนจักรวาลประดับผมแนะนำเซตเรเวอรี่เซตนี้หาก เอ ที เค ถึงจุดจะทำให้ได้รับ damage DoT เพิ่มขึ้น ฉะนั้นเซตนี้ก็เลยเหมาะมากครับสำหรับออฟหลักเสื้อเป็นอัตราสร้างสถานะรองเท้า speed ลูกแก้วเป็นโบนัสกายภาพ และสร้อยเป็น เอ ที เค ครับและขอเสริมอีกนิดนึงว่าพยายามปั้นให้อัตราสร้างสถานะถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับเพราะนั่นจะทำให้ได้รับโบนัส damage DoT เพิ่มขึ้นถึงจุดสูงสุดจาก trace เม็ดนี้นั่นเองสำหรับ Lightcone หากไม่มีประจำตัวก็สามารถใช้ Before the Tutorial Mission Start ที่เป็นหน้า Silver Wolf ได้ ยิ่งถ้าขัด ห้า จะได้อัตราสร้างสถานะถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์เทียบเท่ากับประจำตัว เลยทำให้ปั้น stat ถึงจุดง่าย ซึ่งทุกคนสามารถแลก Lightcone อันนี้แล้วเอามาทำขัด ห้า ได้ง่ายๆจาก Herta Shop ได้เลย ฉะนั้นอันนี้สำหรับสายงบน้อยเลยดีมากครับ อีกอันที่ใช้ได้เหมือนกันก็คือ Eyes of the Prey ที่เป็นหน้าแซมโป อันนี้จะได้อัตราสร้างสถานะเหมือนกัน แต่ต้องสุ่มหาให้ได้จนถึงขัด ห้า นะ ไม่งั้นการปั้นอัตราสร้างสถานะให้ถึงจุดมันจะลำบากนั่นเอง การอัพ skill ให้อัพท่าไม้ตายไปพร้อมๆกับพรสวรรค์ ต่อมาก็อัพ skill ต่อสู้ สุดท้ายก็อัพโจมตีปกติทีหลังสำหรับวิธีการเล่น โดยผมจะขอเริ่มที่พรสวรรค์ของ Hysilens ก่อนเลยนะครับ ให้เข้าใจง่ายๆก็คือทุกครั้งที่คนในทีมทำการโจมตี Hysilens จะทำการแปะ DoT ใส่มอนครับ ต่อมาคือ skill ต่อสู้จะเป็นการทำ damage แบบหมู่และแปะสถานะที่จะทำให้มอนโดน damage แรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สาม turn ต่อมาคือท่าไม้ตาย Hysilens จะทำ damage หมู่ลด เอ ที เค และ defense ใส่มอนพร้อมกับการเขตแดนที่จะเป็นฝูงปลาว่ายวนรอบๆ ซึ่งในระหว่างที่มีเขตแดนอันนี้อยู่หากมอนโดน damage จากประเภท DoT Hysilens จะทำ damage เสริมเป็น DoT กายภาพที่เป็นไอคอนรูปปลาใส่มอนแถมถ้าอัพ trace เม็ดนี้จะทำให้ท่าไม้ตายของ Hysilens สามารถดึง DoT แบบ Kafka ได้ด้วย สรุปง่ายๆก็คือการเล่น Hysilens ไม่มีอะไรมากเลยครับใช้ skill ต่อสู้เพื่อแปะเปราะบาง ถ้า turn ยังไม่หมดก็โจมตีปกติเก็บแต้ม skill ก็ได้ หรือจะเลือกใช้ skill เพื่อ gen พลังงานก็ได้ แล้วแต่สถานการณ์เลย หากมีท่าไม้ตายก็หาจังหวะแล้วก็กดใช้นั่นเอง วิธีการเล่น Hysilens แบบคร่าวๆก็จะประมาณนี้ การจัดทีมต้องบอกก่อนเลยว่าการจัดทีมนั้นไม่มีตายตัว ทุกคนสามารถปรับเปลี่ยนตามความพอใจและความเหมาะสมของแต่ละคนได้เลย โดยทีมที่ Hysilens เล่นได้ดีมากๆ จะเป็นทีมประเภท DoT ซึ่งทีมที่ผมแนะนำจะเป็นทีมที่ใส่ Hysilens Kafka Black Swan และหัวหัวครับหากคุณไม่มี Black Swan ก็สามารถใส่เป็นแซมโป กุ้ยหนานเฟิง หรือลูกาได้ หรือจะเป็นอีก way หนึ่งอย่างการใส่ตัวแปะ debuff เช่นไซเฟอร์หรือเพล่าก็ได้เหมือนกัน หรือจะเปลี่ยนเป็นตัวประสานอย่างลวนเหมย ทิปบี้ โรบิน อาสตาก็โอเคครับส่วนสำหรับตัว sustain ถ้าไม่มีหัวหัวก็ใช้เป็นไฮยาซิงกาลาเกอร์อะไรประมาณนี้ก็ได้ครับ จริงๆมีใครก็หยิบมาใช้ได้เลยนะ ตำแหน่งนี้ไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นสำหรับทีมงบน้อยผมจะเชียร์เป็น Hysilens Kafka ส่วนสำหรับสล็อตที่ สาม ไม่แซมโปก็แอสตาส่วน sustain ก็เป็นกาลาเกอร์ได้เลยครับ ความเห็นส่วนตัว ผมมองว่า Hysilens เป็นตัวละคร DoT ที่ดีมากๆตัวหนึ่งเลยครับ เล่นง่าย damage DoT แรง ต่อให้ใช้ Lightcone สี่ดาว ก็สามารถปั้นอัตราสร้างสถานะให้ถึงจุดได้ไม่ยาก ถ้าหากใครสงสัยว่าการไม่มี Kafka จะเล่นทีม DoT ได้ไหม คำตอบคือผมไม่เชียร์เลยครับ หากคุณไม่มี Kafka การที่ damage DoT จะเห็นผล เราจะต้องรอจนกว่าจะถึง turn มอน ซึ่งหากเป็นแบบนั้นในแง่ของการเล่น content end game มันจะทำให้ cycle ไหลครับ เพราะ Kafka เป็นตัวละครที่สามารถดึง damage DoT ได้ทุกธาตุแถมจากการโดน buff ทำให้สามารถดึงได้ถี่ขึ้นมากอีกด้วย ง่ายๆก็คือ Kafka เปรียบเสมือนหัวใจหลักของทีม DoT เลยครับ ถ้าคุณอยากเล่นทีม DoT จริงๆ ผมเชียร์ว่ายังไงก็ควรมี Kafka ครับ และถ้าหากใครสงสัยว่า Hysilens สามารถเอาไปเล่นทีมอื่นที่นอกเหนือจากทีม DoT ได้ไหมคำตอบคือผมก็ไม่เชียร์เหมือนกัน ถึงแม้ว่านางจะมีการแปะ debuff ที่ทำให้มอนโดน damage แรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ให้ก็จริง แต่ส่วนตัวผมมองว่านอกเหนือจาก debuff อันนั้นนางก็ไม่ได้ช่วยอะไรทีมอื่นเท่าไหร่ครับ ถ้าจะเอา debuff อันนั้นจริงๆ ไปทางไซเฟอร์ไม่ก็ทริปบี้ผมมองว่าน่าจะโอเคกว่า ส่วนประจำตัวถ้าอยากให้ Hysilens ของคุณแรงขึ้นก็เปิดเลยครับ มันดีสำหรับ Hysilens นั่นแหละ แถมยังให้ speed สิบเปอร์เซ็นต์แก่เพื่อนร่วมทีมตอนโจมตีด้วย แต่ก็เหมือนเดิมครับ ไม่มีก็เล่นได้ ในแง่ของการปั้น stat ก็สามารถใช้ของ สี่ ดาวได้เหมือนกัน และถ้าหากใครสงสัยว่า Hysilens คุ้มค่าพอที่จะเปิดไหม ถ้าคุณไม่มี Kafka แล้วไม่ได้สนใจอยากจะเล่นทีม DoT ผมก็ไม่ค่อยเชียร์เท่าไหร่ แต่ถ้าหากคุณมี Kafka แล้วสนใจอยากจะเล่นทีม DoT แล้วก็ ผมบอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนครับจบไปแล้วนะครับสำหรับ Hysilens แบบลิงลิงฉบับงบน้อย ถ้าชอบก็กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้าใครอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ ถ้ามีเวลาจะมาตอบนะ สุดท้ายนี้เปิดตัวที่ตัวเองชอบนะครับ นี่คือการขายก่อนจะสายเกินไป แล้วเจอกันใหม่ตัวต่อไป